ติ่งข่าวสวัสดีครับโควิดตอนนี้ยังไม่จบนะครับยังระบาดอยู่นะครับแต่ที่ระบาดหนักกว่าเดลต้าระบาดหนักกว่าโอมิครอนคือข้าวของแพงครับข้าวของแพงเรียกกันว่าหน้าแดงกันทั้งแผ่นดินนะครับ
เป็นไปตามที่นายกบอกเมื่อสัปดาห์ก่อนหรือเปล่าคะว่าเดี๋ยวของมันจะแพงเพราะรัสเซียกับยูเครนรบกันเนี่ย
ครับก็อาจจะถูกครึ่งหนึ่งของที่นายกบอกนะฮะนายกเนี่ยให้เฝ้าระวังมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับนายกบอกว่าสงครามรัสเซียยูเครนมันจะส่งผลต่อระบบการค้าของโลกนะฮะเพราะว่าถ้าหากสู้รบกันยาวนานต่อไปพวกปุ๋ยพวกวัตถุดิบทั้งหลายโดยเฉพาะอาหารสัตว์ข้าวสาลีข้าวโพดราคามันจะเพิ่มขึ้นและที่สำคัญนะทั้งรัสเซียทั้งยูเครนนะครับเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีข้าวโพดนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ไอ้พวกปุ๋ยเคมีเนี่ยที่ไทยนำเข้านะครับปีหนึ่งเนี่ยนะครับห้าล้านห้าแสนตัน เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับรัสเซียก็เป็นประเทศหลักๆในห้าประเทศที่ไทยนำเข้าด้วยเช่นเดียวกันครับ
ถ้าพูดแบบนี้แปลว่านายกเนี่ยรู้มาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะว่าเดี๋ยวของจะแพงขึ้นแปลว่านายกหาทางแก้รอไว้ให้แล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนนะครับนายกก็มีอำนาจเต็มที่สั่งกระทรวงทบวงกรมต่างๆให้เตรียมแก้ไขปัญหาไว้แล้วนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับเช่นสั่งให้กระทรวงเกษตรไปควบคุมพวกราคาอาหารสัตว์พวกปุ๋ยให้สอดคล้องกับต้นทุนระวังการกักตุนและระวังการขึ้นราคานะครับส่วนกระทรวงพาณิชย์ก็ให้ไปควบคุมพวกเนื้อสัตว์พวกสินค้าจำเป็นทั้งหลายนะครับไม่ให้ฉกฉวยขึ้นราคาในสถานการณ์เช่นนี้ส่วนกระทรวงการคลังก็ไปลดภาษีสรรพสามิตตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ให้สามสิบบาทต่อลิตรอะไรพวกนี้นะครับนี่คือสิ่งที่นายกสั่งและก็ทำมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้ววันนี้ไข่ไก่ขึ้นอีกสิบสตางค์ต่อฟองนะคะพี่ติ่ง
ครับภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอั้นไม่อยู่นะครับเขาเรียกว่ามาทีพรวดพลาดเลยนะครับและอาหารที่จำเป็นของการกินของคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมาม่าไวไวไข่ไก่ปลากระป๋องอะไรพวกนี้นะครับขึ้นราคาหมดไปดูไข่ไก่ครับไข่ไก่นะครับ หน้าฟาร์มปรับอีกสิบสตางค์ครับเป็นสามบาทยี่สิบนะฮะและคนกลางเนี่ยรับซื้อไปก็รับซื้อแพงและเขาก็บอกว่าขายยากนะครับแต่เดิมคนเคยซื้อแผงละสามสิบฟองเดี๋ยวนี้ขอซื้อสิบฟองก็มีนะครับและจะลำบากที่ใครฮะคนที่ทำมาค้าขายนะฮะทำข้าวแกงไข่พะโล้คนที่ทำขนมทั้งหลายที่มีวัตถุดิบมาจากไข่ทั้งหมดนี้ฮะเป็นความลำบากที่ต่อเนื่องกันไปหมดเลยนะครับและที่สำคัญนะคุณโยครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ปรับวันนี้แล้วจะจบนะครับอาทิตย์หน้าก็จะปรับอีกนะครับเรียกว่างานนี้ยาวๆไปเลยครับ
โอ้โหอย่างนี้คนจนคนยากที่เคยเชื่อว่าไม่มีเงินซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่โปรตีนแหล่งอื่นกินกินไข่ยังได้โปรตีนก็เดือดร้อนนะคะแล้วเมื่อกี้พี่พูดถึงปลากระป๋องด้วยเหรอคะ
ปลากระป๋องเนี่ยนะครับผู้ผลิตบอกแล้วนะครับว่าจะถอขึ้นราคา ห้าถึงสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เพราะอะไรฮะเพราะแร่เหล็กที่นำเข้ามาจากรัสเซียจากยูเครนเนี่ยนะครับมันปรับราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตั้งหลายเดือนแล้วหลายปีแล้วนะครับและที่สำคัญพอเจอสงครามรัสเซียยูเครนปรับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเขาต้องปรับแน่นะครับคุณหยกครับรัสเซียกับยูเครนเนี่ยผลิตสำคัญสำคัญนะครับที่เรานำเข้ามาเช่นข้าวสาลีเนี่ยนะครับข้าวสาลีก็มาทำพวกไวไวมาม่าพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับข้าวโพดก็เอามาทำอาหารสัตว์คุณเห็นไหมฮะพวกไข่แพงก็เพราะอย่างนี้นะครับและแร่เหล็กนะครับที่เอามาแปรรูปเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นสแตนเลสอะไรพวกนี้นะฮะก็มาทำปลากระป๋องฮะราคามันแพงขึ้นหมดเพราะฉะนั้นปรับหมดนะครับอันนี้สำคัญมากนะฮะ
งั้นแปลว่ามันจะไม่ใช่แค่ปลากระป๋องนะพี่ ผลไม้กระป๋องอาหารกระป๋องผักกระป๋องอะไรก็โดนด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับแล้วปลากระป๋องทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็ปรับหมดนะครับแล้วก็ไปดูนะครับว่าจะหาทางแก้ยังไงสำหรับรัฐบาลนะฮะ
ดูไปดูมาแล้วมันดูแบบจะงัดกันยังไงมันเหมือนมันโดนเป็นวงกลมแบบงูกินหางอยู่นะคะตอนนี้
แน่นอนนะครับภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า negative loop นะฮะคุณก็ไปดูสิครับว่ารัสเซียกับยูเครนทำสงครามกันเนี่ยนะเขาบอกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเขาบอกว่าสงครามนี้ไม่เกี่ยวกับเราไม่ใช่ฮะมันเกี่ยวข้องกันหมดทั้งโลกเลยนะครับเขาก็ส่งออกลดลงเพราะว่ามัวแต่เอาตัวไปรบไปฆ่ากันอยู่เนี่ยนะฮะวัตถุดิบมันก็มีน้อยลงด้วยในประเทศที่มีสงครามนะฮะอาหารสัตว์มันก็จะแพงขึ้นสำหรับบ้านเราเพราะไม่มีวัตถุดิบส่งมาแล้วเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วจะเกิดอะไรครับต้นทุนมันสูงขึ้นก็เลยต้องขายแพงจากขายแพงก็มาเจอประชาชนที่รายได้น้อยนะครับรายได้น้อยก็ไม่มีเงินถูกไหมครับสังคมไม่มีข้าวไม่มีเงินไม่มีกินก็เกิดลักเล็กขโมยน้อยเกิดปล้นจี้วิ่งราวก็เป็นปัญหาสังคมสุดท้ายจะเกิดปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือต้องเอาภาษีของเราเนี่ยไปใช้จ่ายกับการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับต้องเอาเรือนจำไปจำคุกต้องเสียเวลาศาลมาตัดสินอรรถคดีเล็กคดีน้อยที่ว่าในเรื่องเศรษฐกิจนะครับนี่ทั้งหมดนี้เป็นภาระรัฐบาลและรัฐบาลเนี่ยเป็นภาระของประชาชนครับ
โอ้โห งั้นขอขอย้อนกลับไปคำพูดที่อาจจะทำให้ใจชื้นหน่อยพี่ติ่ง สามสิบ กันยายนนี้คนจนจะหมดไป
ครับถ้าดูจากรูปทรงนี้แล้วก็คงจะหมดจริงๆนะครับไม่เข้าคุกก็คงอดตายนะครับ
เอ้ย เอาเรื่องจริงจัง เอาเรื่องจริงจัง แล้ววิสัยทัศน์ของนายกกับการแก้ปัญหาหลังจากที่พี่พูดมาทั้งหมดนี้ นายกทำไงคะ
จริงๆก็นายกแก้มาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วที่คุณบอกนะฮะแต่คุณจะเห็นว่าหมวดหมู่การแก้ปัญหาของนายกก็ขอผู้ประกอบการให้หั่นกำไรลงนายกว่าการหั่นกำไรลงเนี่ยไม่ใช่ว่าหั่นกำไรลงเป็นราคาก่อนเกิดสงครามนะครับเอาราคาตอนนี้ฮะเอาว่าถ้ามันแพงก็ลดกำไรของตัวเองลงหน่อยเพื่อให้คนอื่นอยู่ร่วมกันได้เพื่อทำมาหากินร่วมกันได้นี่นายกพูดนะครับเสร็จแล้วนะครับให้ตึงราคาดีเซลเนี่ยนายกบอกว่าตึงได้แค่นี้แหละทุกวันนี้นะฮะน้ำมันโลกมันลดลงแต่น้ำมันบ้านเราทำไมไม่ลดคนตั้งคำถามเยอะนะครับนายกบอกว่าจริงๆราคาน้ำมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่สามสิบหรอกมันไปสามสิบเจ็ด สามสิบแปดแล้วแต่ที่มันสามสิบได้ก็เพราะว่ารัฐบาลตึงไว้นะแต่ตึงลดมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะครับเขาบอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันจะช่วยได้หลายอย่างนะครับลดค่าแก๊สลดค่าไฟนะฮะส่วนเรื่อง ความเป็นอยู่ชีวิตรายวันนะฮะก็ใช้บัตรคนละครึ่งไปก่อนนะครับแล้วนายกก็ขอความร่วมมือครับผู้ประกอบการตรึงราคา เอ็น จี วี ไว้ส่วนจักรยานยนต์รับจ้างอะไรพวกนี้เดี๋ยวรัฐบาลไปหามาตรการที่จะเข้าไปช่วยนะครับนี่คือแผนรัฐบาลส่วนรัฐมนตรีสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวนั้นท่านเอาคติธรรมมาสอนนะครับท่านบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเมื่อกี้ก่อนเข้าสตูมานะครับไอ้แกะข้างบ้านผมนะบอกว่าแล้วอย่างนี้นะครับให้ประชาชนพึ่งตัวเองแล้วมีรัฐบาลไว้ทำอีหยังครับ
อืม งั้นขอคำตอบจากพี่ติ่งแบบจริงจังและแบบสไตล์พี่ติ่งเลยนะ คนไทยต้องทำยังไงคะ
เมื่อลดรายจ่ายไม่ได้เพราะสินค้ามันแพงขึ้นก็ต้องไปเพิ่มรายได้ให้ประชาชนนะครับคนเคยไปถามว่าทำไมไม่เพิ่มค่าแรงฮะเมื่อของมันแพงอย่างนี้นายกบอกว่าจะเอาเงินที่ไหนมาถูกไหมครับและถ้าคนจนเขาสวนนายกบ้างจะว่าไงครับก็ถ้านายกไม่ขึ้นค่าแรงให้แล้วสินค้ามันแพงและจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อฮะ และจะเกิดอะไรขึ้นครับก็เอาคำนายกที่เคยพูดแหละฮะว่าผู้ประกอบการนายทุนต้องหั่นกำไรตัวเองลงฮะด้วยการเพิ่มค่าแรงให้ลูกจ้างอยู่ได้ให้คนไทยมีค่าแรงที่อยู่ได้นะครับก็คือหั่นกำไรของคนรวยลงนะครับส่วนจะนำเสนอแบบติ่งข่าวนะครับก็ขอร้องนายกรัฐมนตรีนักการเมืองพรรครัฐบาลทุกคนนะอย่าพูดว่าของแพงให้กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะถึงได้สักได้สวยนะครับจะกินข้าวกับน้ำพริกก็ต้องมีน้ำปลามีเกลือฮะและน้ำปลากับเกลือก็ต้องผ่านการขนส่งนะผ่านการใช้เชื้อเพลิงทั้งนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเสนอนะครับต้องเสนอแบบให้กินข้าวกับน้ำตาฮะอย่างเงี้ยจบแน่ครับ
กินข้าวน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย มีแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดง คำลงอาบน้ำตามคลอง น้ำในคลองหน้าลอย